แฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับ ID LINE ก็ TV406 นะครับในเบรกแรกเรานั่งพูดคุยกับโค้ชยุทธมาแล้วนะครับ คราวนี้โค้ชยุทธนะครับหรือว่าโค้ชอาสานะครับแฟดเคหะของร่มเกล้าของเราเนี่ยจะพาไปแนะนำนักเตะนะครับ ซึ่งแต่ละคนก็มีลีลานะครับ โดยเฉพาะน้องสายฟ้าด้วยนะครับอ่ะลองไปติดตามดูกันครับ
ดาวดังของแต่ละรุ่นนะครับ แล้วเขาทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวก็จะให้โชว์นิดๆหน่อยๆนะครับ เป็นรุ่นไปนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรุ่นเล็กเลย มาสายฟ้าออกมาสตางค์สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับด้วย สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
สายฟ้าครับ สตังค์ครับ
สตางค์สายฟ้าอายุเท่าไหร่
6 ขวบครับ 7 ขวบครับ
7 ขวบนะครับ สองคนนี้จะโชว์อะไรดี สตางค์โชว์อะไรดี โชว์อะไรดี เดี๋ยวสองคนนี้จะโชว์ ดันดึงแปะกันสองคนอ้าวบอลสองลูกจำได้ไหม ขาขวาโอเคนะครับ นี่รุ่นเล็กเรานะครับ6 ขวบกับ7 ขวบใกล้กันหน่อยพร้อมพร้อม เริ่มอึ๊บ ให้ได้ <laughs> สายฟ้าอย่าตื่นเต้นดิเอาเร็ว ทำให้ได้ ดึงแปะดันดึงแปะดันดึงแปะ โอเค โอเคหยุด นะขออีกท่าหนึ่งขออีกท่าหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวจะได้แนะนำพี่ต่อ scissor เร็ว scissor แบบเร็วๆสวยๆเร็วเร็ว ให้เร็วให้เร็ว โอเค ขอบคุณครับ นี่รุ่น5 ขวบ6 ขวบก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ทำได้ basic ตามปกติทั่วไปนะครับ แต่สองคนนี้เขาก็จะเป็นคนที่เรียนแรกๆนะครับ ก็จะได้ทำได้เยอะกว่าคนอื่นเขาหน่อยนึงนะครับ โอเคขอบคุณมากครับสายฟ้าตะตัง รุ่นต่อไปก็จะเป็น9 ขวบนะครับ9 ขวบนะ เมสซี่ มาเร็ว นะครับคิตัน ลิปตันมา โอเคนะครับ ชื่ออะไรครับ
เมสซี่ครับ
เมสซี่นะครับ อายุ
9 ขวบครับ
เมสซี่นี่คือนักเตะที่โดนยืมตัวบ่อยๆ ยืมตัวบ่อยมากนะครับ แล้วก็ไปเป็นดาวซันโวหลายๆที่นะครับ เพราะค่อนข้างจะ ยิงคมนะครับ ซ้ายขวาเลย
ชื่อลิปตันครับ
ลิปตันอายุกี่ขวบครับ
9 ขวบครับ
ลิปตันเดาะบอลได้เยอะสุดเท่าไหร่
272ครับ
272นะครับ โอเค นี่ก็เป็นลิปตันนะครับเดาะบอลได้เยอะนะ นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งเมสซี่ทีเคนะครับเมสซี่ทีเคทำไมเขาถึงได้ฉายานี้ชื่ออะไรครับ
กิตตันครับ
คิตตันอายุ9 ขวบทำไมได้ฉายานี้ครับ รู้ไหม ไม่รู้นะครับ เป็นคนที่เลี้ยงเร็วมากนะครับ เลี้ยงหลบได้ดีมากนะครับ นี่เมสซี่ทีเคนะครับสามคนนี้เขาจะเรียนมาพร้อมๆกันรุ่นเดียวกัน เดี๋ยวให้ลิปตันโชว์เดาะบอลก่อนเลยนะ ง่ายที่สุดลิปตันโชว์ลุงเชาเลยไป โอเค
บรรยากาศของเด็กๆนะครับในการซ้อมฟุตบอลหลังเลิกเรียนนะครับก็สนุกสนานนะครับผู้ปกครองก็ให้ความสนใจนะครับคุณผู้ชมครับดังนั้นกีฬานี่ก็สามารถที่จะเล่นได้ทุกหมวดหมู่นะครับเช่นเดียวกันกับการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ส่งเสริมให้ประชาชนได้เล่นกีฬานะครับเราจะล่ำลากันเลยนะครับในส่วนของน้องๆเด็กๆนะครับก่อนเลิกแถวนะครับแต่ละคนเป็นอย่างไรและบรรยากาศในการฝึกซ้อมวันนี้สนุกจริงๆนะครับลาไปก่อนนะครับกับรายการลุยขอบสนามวิชาสวัสดีครับ เย้
เรามีความฝันไหม มีบอกพี่เชาดังๆว่าเรามีความฝันอะไรบ้าง
อยู่สโมสรในโลก
เมืองทองครับ
เมืองทองฟุตบอลเพื่ออะไรตอนเนี้ย
เล่นเพื่ออนาคตครับ
เพื่ออนาคตนะครับ
ถ้าอยู่เมืองทองก็ต้องไปฝึกเมืองทอง
<laughs> อยากไปไหม
อยากครับ
อยากนะครับอยากก็ต้องฝึกตัวเองให้ได้เก่งกว่านี้นะครับ ตั้งใจซ้อมด้วย โอเคขอบคุณชาวด้วยโอเคขอบคุณครับ สายฟ้าอายุเท่าไหร่นะ
6 ขวบครับ
6 ขวบสายฟ้ามีความฝันในการเล่นฟุตบอลไหมครับ
มีครับ
อยากเป็นอะไรครับ
ทีมชาติครับ
อยากติดทีมชาติสโมสรที่ชอบสโมสรอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
โอ้โหบุรีรัมย์ <laughs> บุรีรัมย์ ชอบบุรีรัมย์เพราะอะไรครับ
สุประโชคครับ
ชอบสุประโชคไม่ได้ถามว่าชอบใครชอบบุรีรัมย์เพราะอะไรครับ พ่ออะไรนะ
พ่อชอบครับ
พ่อชอบแล้วพ่อเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
พ่อเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์แล้วสโมสรในอังกฤษชอบทีมอะไรครับพูดดังๆด้วย
แมนยูครับ
แมนยูครับ <laughs> ทำไมถึงชอบแมนยูครับผม
เห็นพ่อครับก็เลยชอบตามครับ
แล้วทำไมไม่ชอบลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเป็นยังไงบ้างครับ
อ่อนครับ
<laughs> โอเคนะครับนี่ก็สายฟ้านะครับก็ ไปที่ไหน ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรมีแฟนคลับเยอะนะครับแม้กระทั่งสนามสิงห์ทองของโค้ชฮอตอิสวะสิงห์ทองเองเขาจะชอบสายฟ้ามากไปที่ไหนก็จะจำสายฟ้าได้ด้วยท่าประจำของสายฟ้าท่าอะไรครับ เร็วโยกคอเร็วท่ายังไงเร็วทำ1 2 3เร็ว <laughs> โอเคขอบคุณลุงชาวด้วยครับขอบ
ขอบคุณครับ
คุณครับ ยกมือไหว้ดีๆโอเคปรบมือให้สายฟ้าด้วยเร็ว ใครอยากจะมาช่วยสนับสนุนเรื่องหญ้าเทียมหรืออุปกรณ์ต่างๆก็ติดต่อมาทางพี่เชาหรือทางผมได้เลยนะครับยินดีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเด็กคนไหน ที่อยากเอาไปร่วมเล่นเรายินดีสนับสนุนส่งเด็กเหล่านั้นไปครับขอบคุณมากครับ
หวังจะมีวันนี้ วันที่เรามีชัย ต้องใช้เวลายาวไกล ทุ่มเทแรงใจกว่าจะได้มา รางวัลแห่งศักดิ์ศรี รางวัลที่มีคุณค่า
ของทีมเรา TK Academy นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มีเบลล่าเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับก็เขาก็ยังอยู่เบลล่านี่ก็เพิ่งมาเขาก็ยังเกาะกลุ่มกับพี่ๆได้นะครับซึ่งผมเชื่อว่าเขาอาจจะทักษะอะไรยังไม่ดีแต่เป็นคนที่
นักเตะเท่านั้นที่จะได้มา ถ้าปรารถนา ต้องทำประตูชัย ยิง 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 ยิงมันเข้าไป
มุ่งมั่นในการเล่นฟุตบอล
ถ้าใจเธอนั้นต้องการกู
ภูเนี่ยจะเป็นรุ่นที่2 ของ
กู
TK Academy นะครับเขามาเรียนตั้งแต่เขา
กู กูยิงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย
7 ขวบ นะครับตอนนี้ 12 แล้วนะครับก็5 ปีเต็มของ Academy พอดีนะครับก็
กูเด่นบอล กูเด่นบอล
จากเด็กไม่เป็นอะไรเลยเด็กที่โลกนะครับ
ฟุตบอลสยาม
ทุกอย่างเนี่ย
โกลเด้นบอล
คือแม่เนี่ย
กูเด่นบอล
ไม่หวังเลยว่าเขาจะเป็นนักฟุตบอลได้แต่ตอนนี้เขาสามารถเลี้ยงหลบสามารถยิงประตูได้เป็นดาวซันโวในรุ่นนะครับอีกหนึ่งคนนะครับก็เท้าหนักนะครับข้อดีของเขาคือ
กูเด่นบอล สุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล
ยิงบอลหนัก
ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนังคือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิง ยิง